ดาวหันมาแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ สวัสดีตอนเช้ากับบรรยากาศนะคะ ฝนปรอยๆอยู่ สวัสดีสวย <laughs> เยี่ยนะคะ ก็เมื่อคืนฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จนตอนนี้ก็ยังปรอยๆอยู่นะคะ กับผลไม้นะคะ ที่ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ เมื่อวานได้ วันนี้เราได้นำผลไม้มาให้สองสาวนะคะ พอกวาดขยะยังบ่ทันได้แล้ว สองสาวหิวแฮงเนาะค่ะเนาะ กวาดขยะกองไว้ ขอขอบคุณผลไม้ ออเดอร์ผลไม้เมื่อวานนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ วันนี้เรามาเสิร์ฟให้สองสาว สองสาวเติมความหวานแต่เช้าเลย ปื๊ด ปื๊ด เจ้าโจกเบิ่งให้พ่อเอาอึใส่ให้ พุ้น อันนี้อีก สิได้เอาใส่ไว้อีกเด้อนี่ พี่ โอ้ ลูกบ้านนี่เพิ่นจกดีเป็นตาหน่าย ฮอยเพิ่นนอนเกียกไหม ฮอยเพิ่นนอนเกียกนะ <laughs> โอ้ย ป๊าด บ่มีหม่องสิอยู่ได้ พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ๆ ละเบิงเด้อ ละเบิง เจ้าคือมาเผือกคักเผือกแน่แท้ โอ้ย เจ้าสิไปอยู่หม่องใด เจ้ เจ้าสิไปอยู่หม่องใดบัดนี้ ฮะ อีพ่ออีแม่ โอ้ย เสิร์ฟของหวานนะคะ เสิร์ฟหวานให้ช้างเผือก ป๊าด เจ้าคือผู้จบผู้งามแต่กว่าเขาแท้ ออมเอ๋ย ป๊าด ล่าสุดได้สระส่วนโตลาวแล้วจ้ะ แม่ๆ จ้าเบิ่ง ลาวเฮ็ดไว้ ป๊าด ลาวเก่งอีหลี มีความสามารถ สระหน่วยบักใหญ่หนึ่งละเบิ่ง ปู๊นแม่ โอ้ย เก่ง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  ตบมือให้นะลูกน้อย เบิ่ง บัดเทื่อนี้พ่อก็สิย้ายมาพี้ละบาดนี้ ย้ายมาพี้ก็ <laughs> เจ้าไปอยู่ไส เจ้าสิมีหม่องอยู่ ออม คันเจ้าเฮ็ดจั่งซี้แม่ลูกน้อย บึ้ย เป็นทะเลเลยบาดนี้ แซ่บบ่ ฮะ เบิ่งแล้วเห็นแต่หน่วยตา งามเลิกงามหลาย บัดนี้งามไปหมด ช้างเผือก ช้างเผือกในป่าไผ่เด้อ แม่ๆ จ้า ซุ่มเย็นขนาด วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีแดดไหมนะคะ เบิ่งพุ้นยังเป็นยางอยู่เนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้านะคะ ตกตั้งแต่วันก่อน มายามกลางคืน มาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ตกหมดมื้อนะคะ มาเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ ก็ยังตกอยู่ ณ ตอนนี้ก็ยังปรอยๆ นะคะ ล่าสุดละอองดาวเขาก็มีหม่องอยู่หม่องนอน แต่เจ๊คำแพงล่าสุดบ่มีหม่องนอน บ่มีหม่องอยู่นะคะ พี่น้อง พ่อก็สิเอาเข้าฮ่มพุ้นบ่ ฮ่มพุ้นอีกตามเคยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสิได้ตากหม่องนี้ไว้มันกำๆ แหน่ แต่มื้อนี้คือสิปรอยๆ หมดมื้อ แซ่บบ่เจ๊ นี่นะคะ ผลไม้นะคะ หวานๆ จากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะค่ะเนาะ แม่ๆ ทุกท่านที่เมตตาครอบครัวของเจ๊คำแพงมานะคะ สมทบเพื่อการสร้างบ้านเนาะค่ะเนาะ ซอยอุดหนุนผลไม้ให้สองสาว เพื่อสมทบคะแนนสร้างบ้านให้สองสาวได้มีหม่องหลบแดดหลบฝน <laughs> เราไปอยู่ไส <laughs> เราก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะเด้อ นี่คือสระว่ายน้ำที่เราสร้างขึ้นเองนะคะ สระว่ายน้ำที่สร้างขึ้นเอง พุ้น อาณาจักรของเรา เราสิแบ่งอาณาจักรของเรา ตรงนี้คือของเรา ฝั่งนี้คือของละอองดาว ต้องได้เอามูลไว้นะคะ เอามูลไว้นำที่เพิ่นเจาะ เพิ่นจั่งสิบ่ได้เจาะ จั่งสิมีหม่องอยู่นะคะ นี่ส่วนของละอองดาว เขาก็บ่ปานใดเด้จ้ะ เขาก็จะ อีพ่อสิเอามูลพึ่งไว้นะคะ มันก็สิเอามูลไว้ นั่นก็สิเอามูลไว้ เอามูลไว้ทางใน เพราะบ่ให้เพิ่นจกไป เจาะไปลึกกว่านี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ข่อยงึดเจ้าหลายเด้เจ๊เอ้ย พุ้น เบิ่ง พ่อยังบ่ทันได้ไปกวาดขยะออก เอ้ย งามหลาย พุ้นแล้ว ช้างเผือกแม่ๆ เคยเห็นช้างเผือกบ่ ช้างน้อย ช้างน้อยเผือก ช้างน้อยเผือกเด้อนี่เด้อ โอ้ย ข่อยมักเจ้าหลาย แม่ๆ ท่านไหนอยากกอดนะคะ <laughs> ให้พี่ออดมากอดบ่นี่ <laughs> แม่ๆ ท่านไหนอยากกอดเรียนเชิญเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่เป็นตากอดคักละเบิ่ง เอ้ย นวลอุบหุบอยู่ พุ้นมีการชำเลืองอีก การชำเลืองเบิ่งเฮาอีก ม่วนบ่เจ้า ม่วนบ่ กะสินอนเกียกอยู่บางคืนติเนาะ ออมเนาะ พุ้น ทางพุ้นเบิ่งการยืนกินนะคะ ยืนกินของละอองดาว ขาควายห่างกินแบบอารมณ์ดี เติมหวานนะคะ วันนี้มาเติมหวานให้สองสาวแต่เช้าเลยนะคะ ขอขอบคุณแม่ๆ ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตามานะคะ เมตตาสองสาว ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ๆ เนาะค่ะ พุ้น มีโบกมือ มีโบกมือ มื้อนี้คงคิดว่าคงสิบ่มีแดด แม่ควานคิดว่าคงสิบ่มีแดดเนาะค่ะเนาะ คงสิครึ้มๆ อยู่จั่งซี้ สิอีกหลายมื้อบ่น้อเนาะ อันนี้ก็สิได้กลับบ้านก็สิบ่แม่นสิอีกครึ่งเดือนเลยบ่ สิเป็น 2 อาทิตย์เลยบ่ จั่งสิได้กลับบ้านนี่ เพราะว่าทางบ้านก็ดินก็นิ่มแฮงนะคะ ดินน้ำยังท่วมอยู่นะคะ น้ำยังท่วมอยู่ คืนกลับบ้านก็น้ำก็ท่วมทางอยู่นะจ๊ะ สองสาวคงจะได้เป็นช้างป่าอีกยาวนาน แต่ป่านะคะ จะยังหลงเหลืออยู่อีกเยอะไหมเนาะค่ะเนาะ เตียนหมดนะคะ ล่าสุดก็สิเตียนหมดติเนาะ โอ้ย ยุงหลายคักลูกหลาเอ้ย เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นน้ำเด้จ้ะ แม่ๆ จ๋าเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็เริ่มเป็นน้ำไปแล้วนะคะ นี่ เริ่มเป็นน้ำไปแล้ว ลงไปนี่ก็เป็นน้ำเนาะ ก็สิมีเนินตะหม่องนี้นะคะ เนินตะหม่องบริเวณที่เพิ่นยืนอยู่ขึ้นไปหาละอองดาว ตรงนั้นก็ลงไปนั่นก็สิ พุ้น วางพุ้นก็เป็นน้ำ เป็นเพิ่นเฮ็ดคือเลี้ยงกบเลยนะคะเนาะ ก็คงสิได้เป็นช้างป่าอีกยาวๆ เนาะค่ะ ช้างป่าอีกยาวนาน <laughs> ถ้าแดดก็สิแดดแฮง เพิ่นบ่มีฮ่มอยู่เด้แดดบัดนี้ ฮ่มก็เริ่มเตียนออกหมดแล้ว เพิ่นหักออกหมดแล้ว มื้อนี้ภารกิจของอีพ่อก็หลายเติบพุ้น เพิ่นสร้างอาณาจักรอาณาเขตของเพิ่นไว้ พ่อก็สิได้ บางครั้งพ่อก็สิอาจสิได้เลื่อนมานอนวางนี่เนาะค่ะเนาะ หรือบ่นั้นก็สิวางนี่ ขึ้นมานี่ ได้ขุดหลักให้ใหม่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เมตตาครอบครัวของพังคำแพงนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่งอย่างเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อแม่ๆ จ๋านะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากแม่ๆ เป็นกำลังใจให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ แม่ๆ จ๋านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวคำแพง เพื่อบ้านเพิ่นสิได้สำเร็จนะคะ สวัสดีสวย พู้นกินแซ่บกินนัวนะคะเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ